ขอความรู้แหน่ครับ ตัดทิ้งทำไมติ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาให้ความรู้นะครับเนาะ หลายคนก็สงสัยว่าเห็นผมตัดถิ่มมื้อนั้น เป็นหยังคือตัดถิ่มหั้นนะ เสียดายว่าลูกกะดก อันนี้กะดกคือกันครับผมนี่ ลูกดก ตัวนี้คือเบอร์น้อยนะครับเนาะ เบอร์น้อย ป่าน้อย อายุน้อย อายุน้อย เฮาสิอาศัยมาลูบหน่วยทิ้งแบบนี้นะครับผม ลูบหน่วยทิ้งครับผม เพราะว่าน้ำตาลมันบ่ได้ครับผม น้ำตาลบ่ได้ ต้องรอชุดใหม่ออก รอชุดใหม่ออกนี่ครับ มันจะขึ้นกับใบอ่อนตัวนี้ครับ ขึ้นกับใบอ่อนใบใหม่จะได้ออกพร้อมๆ กันนะครับ ออกทั้งใบเก่าใบใหม่ออกพร้อมๆ กัน ตัวนี้ นี่ครับ ใบอ่อนแบบนี้ครับ ใบอ่อน ใบอ่อนที่ขึ้นใหม่ ใบอ่อนที่ขึ้นใหม่เนาะครับเนาะ ตัวนี้อายุประมาณปีเศษเกือบ 2 ปีแล้วครับผม ปีเศษเกือบ 2 ปี หน่วยดกๆ จั่งซี้ก็ สาเหตุที่เฮาบ่ตัดใบทิ้งก็เพราะว่าอายุมันน้อยอยู่ครับผม อายุน้อย อายุน้อย ปีกว่า 2 ปี เฮาเลยต้องใช้วิธีมาลูบหน่วยทิ้งจั่งซี้ครับผม สาเหตุที่ลูบหน่วยทิ้งเนาะครับเนาะ สาเหตุที่ลูบหน่วยทิ้ง เพราะน้ำตาลมันไม่ได้นะครับ น้ำตาลมันบ่ได้ หน้าร้อนเนี่ยมันจะบ่ค่อยหวาน ก่อนขายเฮาต้องเอาไปตรวจเช็คน้ำตาลก่อนว่ามันได้ระดับบ่ มันได้ระดับบ่ ถ้ามันบ่หวานเฮาก็ขายบ่ได้ครับผม บ่หวานก็ขายบ่ได้ ป่าใหญ่ที่ผมตัดทิ้งมื้อนั้นก็เพราะว่าอาศัยรีวิวมีดพร้อมครับผม อาศัยรีวิวมีดพร้อม แล้วก็ที่ตัดทิ้งก็เพราะว่า คือจั่งว่าแหละครับ สาเหตุก็เพราะว่าความหวานมันไม่ได้ เราก็เลยต้องตัดทิ้ง แล้วก็ใบอ่อนเยอะด้วย ใบอ่อนมันหลายพร้อมนะครับผม เลยก็เลยต้องรอให้ชุดใหม่มันขึ้น ใบอ่อน ตัวแก่ๆ จั่งซี้มันจะบ่ขึ้นครับผม ตัวแก่ๆ จั่งซี้มันขึ้นก็ส่วนน้อยครับผม เพราะว่ามันจะเป็นชุดใหม่ ความหวานก็จะได้ แล้วก็กากน้ำตาลก็สิบ่เปลืองครับผม กากน้ำตาลก็สิบ่เปลือง ครับผม มาให้ความรู้นะครับเนาะ